สะดุดตาที่สุดเบลล่ามาเชียร์เพื่อนเดินแฟชั่นโชว์ชุดทำหลุดโฟกัสไปเลยเบลล่ามาเชียร์เพื่อนสนิทเดินแฟชั่นโชว์ชุดเดรสเฉิดฉายออร่าสุดทำหลุดโฟกัสไปเลยนางเอกสาวเบลล่ารานีที่ตอนนี้หัวใจสดใสเป็นสีชมพูมีนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวิวชวินเจียรวนนท์ทายาทแสนล้านเครือซีพีมาคอยดูแล เป็นกำลังใจในทุกๆเรื่องมีภาพน่ารักน่ารักจากทริปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์ออกมาให้แฟนคลับได้เห็น และได้ฟินกันหลายโมเมนต์เลยทีเดียวได้เห็นภาพหวานๆของเบลล่าจากทริปไปแล้วมาดูลุคเซ็กซี่ของเบลล่ากันบ้างกับการเดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนสนิทจากช่างทำผมสู่การเป็นนายแบบ และได้ไปเดินแฟชั่นโชว์ โดยเธอได้ลงภาพและเขียนถึงเพื่อนรักไว้ว่าเมื่อฉันต้องไปให้กำลังใจดาวดวงใหม่ ห้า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 เพื่อนสนิทในวงการที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากมายหลากหลายทรงเอกอาจจะฟังดูแปลกๆห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ใช่ค่ะเมื่อช่างผมคนสนิทเข้าสู่เส้นทางนายแบบเราก็ต้องไปให้กำลังใจซะหน่อย พี เอส ไม่รู้ไปให้กำลังใจหรือไปป่วนกันแน่รักนะคะอเล็กซานดา กรีดดดดดและชุดที่เบลล่าใส่ไปเชียร์เพื่อนรักนั้นมากับเดรสสีดำซีทรูเปลือยไหล่ โชว์เนินอกเบาๆต้องบอกว่าลุคนี้เธอสวยสะกดมาก